ว เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ด เห็ดของเราก็มา
ตะป้อม อยู่ใต้เจ้าน่ะหลายๆ เออ เออ อีกิ่งนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
มุด
เห็ดของเราก็มา มาแล้ว มาแล้ว
บ่ลำบากก็บ่ได้กินเด้อ
เห็ดอีหยังมาอยู่เทิงๆ บาด
เนี่ย ไผสิหัวขวนก็หัวโลดเด้อว่าติ
เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังนี่ เห็นบ่นี่
เห็ดหูช้าง
เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังนี่
เห็ดหูช้าง
เห็นบ่ เห็นบ่ มาแม่ มาแม่ ยายปากมาแม่
ใส่จ้ะ
เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังนี่
อี เห็ดหูหนู
เอาถุงมา เห็ดหยัง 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 เห็ดอะไรคะ
นี่เอาปะ เออ ปลา นี่อีกดอกหนึ่งอ่ะ
ปักตำแง
นี่อีก เออ
เห็ดอะไรคะ เห็ดอะไรคะ รู้จักไหมคะ คือเห็ดอะไรคะ
อุ้ย น้ำปลาหัวไงค่ะ
อันใด โอ้ ที่หน้าเก็บน่ะบอก